สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรายการจัดสร้างเหรียญนะครับ เป็น เหรียญของเทวสุวรรณพรหมาสูติเทพธาดานะครับผมแล้วก็ ตะกรุดจักรพรรดิตราธิราชนะครับผม ก็สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ จะสร้างในโอกาสนะครับ ฉลองอายุวัฒนมงคล 60 ปีนะครับของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับในปีพ.ศ. 2560 นั่นเองนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะมีความพิเศษนะครับ ก็ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ กับเหรียญหล่อนะครับ ก็ สร้าง2แบบนะครับ ก็พุทธาภิเษกนะครับ ทั้งหมด 5 ปีเต็มนะครับ ตั้งแต่ปี 2558 นะครับ ถึง 2562 นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นที่มีการพุทธาภิเษกยาวนานมากๆนะครับผม ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็เป็นองค์เทวสุวรรณพรหมาสูติเทพนะครับผม ประทับนั่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันเทพศาสตราวุธนะครับ ทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ารายการจัดสร้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็เนื้อแรกนะครับ เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ก็จะสร้างเพียง 1,000 เหรียญนะครับผมก็จำนวนสร้างนั้นไม่เยอะนะครับผม สร้างน้อยมากๆนะครับ ก็สำหรับเนื้อที่2นะครับ เนื้อที่2ก็จะเป็นเนื้อนวโลหะแก่ทองคำนะครับ ก็สร้างเพียง 1,000 เหรียญนะครับ ก็สร้างค่อนข้างน้อยนะครับ ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะเนื้อทองคำไม่มีนะครับ เนื้อถัดไปนะครับ ก็เป็นเนื้อทองแดงธรรมชาตินะครับ ก็จะสร้าง 5,000 เหรียญนะครับ จะสร้างน้อยมากๆนะครับสำหรับ รายการนี้นะครับผม อันนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับ เนื้อที่3นะครับผม แล้วก็เนื้อที่4นะครับ เหรียญปั๊มเนื้อสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ จะสร้าง 5,000 เหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญปั๊มนะครับ แล้วเนื้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็น เนื้อหล่อนะครับผม ก็เป็นเหรียญหล่อเนื้อนวะนะครับ นวะโลหะรมดำแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญหล่อ จะสร้าง 500 เหรียญนะครับ จะสร้างไม่เยอะนะครับ 500 เหรียญ หูก็จะเป็นหูแบบ ห่วงแบบนี้นะครับ แล้วก็หล่อด้วยนะครับ เนื้อถัดไปนะครับ ก็เป็นเนื้อนวะโลหะผิวไฟนะครับ อันนี้ผิวจะออกสีแดงๆหน่อยนะครับ เป็นนวะผิวไฟก็สร้าง 593 เหรียญนะครับ อันนี้ก็สร้างน้อยนะครับ เป็นเหรียญหล่อ อันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ อันนี้ตะกั่วหล่อ 500 เหรียญนะครับ จะสร้าง 500 เหรียญ ก็ถือได้ว่าสร้างน้อยมากๆนะครับผม น้อยมากๆเลย เนื้อถัดไปนะครับ ก็ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ตอก2โค้ดนะครับผม อันนี้ สร้าง 2,000 เหรียญนะครับ สร้าง 2,000 เหรียญก็เป็นเนื้อหล่อนะครับ เป็นเนื้อหล่อ เนื้อถัดไปนะครับ เนื้อถัดไปก็เป็นเนื้อมหาชนวนเหมือนกันอันนี้เป็นรมดำนะครับ ก็จะสร้าง 1,000 เหรียญนะครับ 1,000 เหรียญ เนื้อมหาชนวนรมดำนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ เนื้อถัดไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อเหมือนกันนะครับ ก็เป็นทองแดงผิวธรรมชาตินะครับ ก็จะสร้าง 9,000 เหรียญนะครับ เหรียญหล่อก็จะสร้างเยอะนิดนึงนะครับ ผมเยอะกว่าเหรียญปั๊มนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับ แล้วก็รายการถัดไปนะครับ จะเป็นจาก ตะกรุดนะครับจากตะกรุดจักรพรรดิตราธิราชนะครับ ผมก็เป็นตะกรุดที่ มีอานุภาพมากนะครับ ผมถ้าใครมีไว้บูชาก็ผู้นั้นก็จะเจริญในลาภยศต่างๆนะครับไม่มีขาดนะครับ ผม คุ้มครองป้องกันทุกอย่างนะครับ ผม สำหรับรายการจะสร้างตะกรุดนะครับ ผมก็เป็นเนื้อทองคำนะครับ ยาว3นิ้วนะครับ อันนี้จานมือด้วยนะครับ ผมก็จะสร้างนะครับ59เหรียญนะครับ อันนี้มีจานด้วยนะครับ ส่วนเนื้อถัดไปนะครับ ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ ยาว3นิ้วเหมือนกันนะครับ ก็สร้าง199ดอกนะครับ ผม จะสร้าง199ดอกก็จะสร้างค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ เนื้อเงิน เนื้อถัดไปนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ผมก็อันนี้ก็ยาว3นิ้วนะครับ ก็จะสร้าง 3,000 ดอกนะครับ ก็ถือได้ว่าจะสร้างค่อนข้างน้อยมากๆ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ส่วนเนื้อถัดไปนะครับ เนื้อถัดไปจะเป็นเนื้อทองคำนะครับ อันนี้ยาว 1.5 นิ้วนะครับ ก็ยาวครึ่งหนึ่งของ ดอกใหญ่นะครับ ก็จะสร้างเพียง199เหรียญนะครับผม199ดอกนะครับโทษที199ดอกสร้างน้อย แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับผม 1.5 นิ้วเหมือนกันนะครับ ก็จะสร้าง999ดอกนะครับ จะสร้างน้อยมากๆ999เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็รายการสุดท้ายนะครับผมก็เป็น เนื้อตะกั่วนะครับ 1.5 นิ้วเหมือนกันนะครับผมจะสร้าง 5,000 ดอกนะครับผม ก็ถือได้ว่าสร้างน้อยมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็พุทธาภิเษกนะครับ เต็มกำลังนะครับ ก็ ตั้งแต่ปี 58 จนถึงปี 62 นะครับผมสำหรับในวาระสุดท้ายนะครับ ก็ปี 62 เนี่ยก็พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับ ปี 62 นั่นเองนะครับผม ก็รุ่นนี้ก็ ยังไงก็ต้องมีไว้บูชานะครับสำหรับเกจิพระเถราจารย์นะครับ ที่ร่วมพุทธาภิเษกในทุกๆวาระนะครับ มีจำนวนมากมายหลายท่านนะครับ อย่างในภาพนี้ก็จะเป็นในปี 59 นะครับ ก็พุทธาภิเษกวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับ ปี 2559 นั่นเองนะครับ ก็ สำหรับพิธีนี้นะครับ ก็จะพุทธาภิเษก เหรียญแซยิด60 ด้วยนะครับผมแล้วก็เหรียญกันชงด้วยนะครับ กันชงแล้วก็เหรียญเทวสุวรรณพรหมมาสูติเทพนี้นะครับ ผมก็พุทธาภิเษกในพิธีนี้ด้วยนะครับ แต่ปี 59 ก็ยังเป็นปีที่2นะครับ ในการพุทธาภิเษกนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับ ก็พุทธาภิเษกทั้งหมด 5 ปีนะครับ รวมทั้งตะกรุดด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่า พุทธาภิเษก มากมายนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ก็เนื่องด้วยนะครับ โอกาสพิเศษนะครับ ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ อายุ 10 ปีนั่นเองนะครับ ปี 60 นะครับ ก็ได้มีการจัดสร้างนะครับเหรียญนี้ขึ้นมาแล้วก็ตะกรุดขึ้นมานะครับ ผมเพื่อเป็นของที่ระลึกให้ลูกศิษย์ลูกหาท่านได้บูชานะครับ ผมแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนั่นเองนะครับ ผมก็ถือได้ว่าเป็นอีกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากแนะนำให้ทุกท่านนะครับสามารถเช่าหาบูชากันด้วยนะครับ ผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมเดี๋ยวก็ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมกดซับกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ